สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดเรื่องหลักในการรักษาของคุณหมอแผนไทยนะคะ ซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้ในการดูแลรักษาโรคเบื้องต้นของตัวเองได้ค่ะ คือแดงอยากจะบอกว่าตัวแดงเองก็เป็นแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วเนี่ยก็เป็นหลักการง่ายๆที่แดงใช้ในการรักษาคนไข้ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์มากเลยถ้าเกิดคนไข้ได้รู้หลักนี้ แล้วก็นำไปใช้ดูแลตัวเอง เวลาที่เรามีอาการเบื้องต้นเนี่ยเราจะได้รักษาก่อน เพื่อที่จะไม่ต้องรอให้เป็นเยอะแล้วก็มาหาคุณหมอนะคะ หลักการง่ายๆค่ะ จะมีแค่3อย่างก็คือรุล้อมแล้วก็รักษา เวลาที่เราไม่สบายนะคะแล้วก็มีอาการเยอะเลยมาหาคุณหมอแผนไทยเนี่ยอย่างแรกเลยคุณหมอจะถามก่อนเลยว่า อาการอะไรที่เป็นอยู่แล้วก็ทรมานมากที่สุดเลยในตอนนี้นะคะ คุณหมอจะถามเพื่ออะไร เพื่อที่จะบรรเทาอาการนั้นให้เราก่อน เขาเรียกว่าขั้นตอนของการรุค่ะ รุก็คือเอาพวกของเสียที่มันค้างๆตกค้างที่มันทำให้เราเกิดอาการในตอนนั้นน่ะออกไปก่อน ต้องบอกว่าเวลาที่เรามีอาการเจ็บป่วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากการที่ของเสียในร่างกายมันเยอะค่ะ มันเยอะจนทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายมันเสียสมดุล ลมกำเริบมั่งไฟกำเริบมั่งน้ำกำเริบมั่งหรือว่าอะไรก็ตามหย่อนลงไปบ้าง เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกของการรักษาของแพทย์แผนไทย เขาจะทำการรุพวกของเสียเหล่านี้ออกไปก่อนค่ะ จะมีหลายทางก็คืออาจจะใช้ยาช่วยแล้วก็ใช้การหัตถการช่วยมีเผายาย่างยา มีการนวดเปิดคลายเส้นอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเราล่ะ ถ้าเรามีอาการเหล่านี้เราก็สามารถรุของเสียออกในรูปแบบของการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้เช่นกัน อย่างที่ท่านเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านะคะ ขั้นตอนการรุของเสียก็คือต้องเอาของเสียออกทั้ง4ด้าน อย่างเช่นคนที่มีอาการเกี่ยวกับทางเสมหะ เช่นบางคนเป็นผื่นคัน เป็นสิว แต่อยากจะบอกว่าการเอาของเสียออกเนี่ยเป็นกระบวนการแรกที่คุณสามารถทำได้เลยค่ะ เช่นว่าเราตื่นขึ้นมาออกกำลังกายให้เหงื่อออกก็เป็นการเปิดรูขุมขนทำความสะอาดรูขุมขนของเรา แล้วก็ทำให้ลำไส้สะอาดขับถ่ายดีเหล่านี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับอาการทางเสมหะที่มันเยอะๆเยิ้มๆลงไปได้ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะ ไม่ต้องรอให้เป็นเยอะแล้วก็ไปใช้ยาหรือว่าทำหัตถการ แต่ว่าเรารู้ของเสียของเราด้วยตัวเองก่อนเลยนะคะ 2 พอรู้เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปที่คุณหมอจะให้เราก็คือการล้อมค่ะ ล้อมแปลว่าอะไร ถ้าในทางของคุณหมอเนี่ยเขาจะเป็นการล้อมอาการไม่ให้มันเป็นมากขึ้นนะคะ เช่นแดงขอยกตัวอย่างคนที่เป็นโรคลมแล้วกันนะคะ คนที่เป็นลมแน่นที่ท้องเนี่ย แล้วอาการตอนนี้มันตีแน่นขึ้นมันจุกตรงลิ้นปี่แล้ว คุณหมอเขาก็จะให้ยาที่มันเกี่ยวกับพวกลมในท้อง ลมในไส้ แต่ว่าคุณหมอจะให้ยาหอมมาด้วย ยาหอมที่แบ่งไปตามประเภทต่างๆ เพื่อที่จะล้อมไม่ให้อาการเนี่ยมันตีขึ้นมาข้างบน เป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนเลยเราจะไม่ได้ให้ยาเฉพาะอาการตรงหน้าว่าตอนนี้คุณมีอาการแค่ตรงนี้ คุณก็กินยาแค่ตรงนี้ไปละกัน แค่ลมในไส้ เปล่าค่ะ เขาจะรู้เลยว่าถ้าลมในท้องแล้วเราเคลียร์ไม่ดีนะคะ อันดับต่อไปมันจะขึ้นมาตรงลิ้นปี่ค่ะ เพราะความร้อนเนี่ยมันจะเส้นทางการเดินของมันคือมันจะลอยขึ้นถูกไหมคะ ถ้าเราเคลียร์ลมในท้องไม่ดี ปล่อยให้ท้องอืดนานๆสะสม ลมในท้องจะขึ้นมามีปัญหาที่ลิ้นปี่ จะจุกตรงลิ้นปี่ แล้วถ้าเรายังดูแลไม่ดีอีกยังปล่อยเอาไว้กินยาลดกรดยาอะไรช่วยไม่ได้สนใจแก้ต้นเหตุ มันจะขึ้นมาที่คอค่ะลมมันจะขึ้นมาตรงจุกที่คอ คนไข้จะมีอาการเลยรู้สึกเหมือนกลืนอะไรก็กลืนไม่ค่อยลง มีจึ๊กจึ๊กจึ๊กอยู่ตรงคออยู่ตลอดเวลาหายใจเริ่มไม่ออกและหายใจเริ่มไม่อิ่มและอันนี้แปลว่าเราดูแลตรงนี้ไม่ดีส่งผลให้มันเริ่มลอยขึ้นมาแล้วแล้วถ้าเกิดดูแลไม่ดีอีกนะคะปล่อยให้เป็นนานขึ้นเรื้อรังขึ้นมันจะตีขึ้นมาที่ตรงคอตรงนี้เลยค่ะมันจะรู้สึกแสบคอมีเสลดเหนียวๆตีขึ้นไอตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดดูแลไม่ดีมันก็จะขึ้นมาตรงบริเวณนี้ค่ะบางคนจะรู้สึกเริ่มเอ้ยทำไมหายใจไม่ค่อยได้กลิ่นทำไมเริ่มมีอาการปวดตึงตรงนี้บางคนเป็นไซนัสอาการทางน้ำจะเริ่มตามมาหลังจากที่ไฟเยอะลมเยอะรักษาไม่ดีมาเริ่มมาทางน้ำเริ่มหูอื้อตาลายเริ่มปวดกระบอกตาปวดต้นขมับตรงนี้เริ่มมีความร้อนแกนกลางขึ้นร้อนในบ่อยเป็นไข้สุดท้ายมันจะมาตึงตรงนี้ค่ะตึงตรงกระหม่อมเป็นไมเกรนอันนี้เป็นอาการที่มันจะเริ่มตีขึ้นมาเรื่อยซึ่งคุณหมอแผนไทยเนี่ยดูแล้วเขาจะรู้เลยแล้วเขาจะให้ยากันไว้ก่อนเลยอันนี้เรียกว่าขั้นตอนของการล้อมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานำมาปรับใช้กับตัวเราเองได้คืออะไรคะคือถ้าเรามีอาการเริ่มต้นจากตรงนี้ตรงกลางตัวเราต้องเคลียร์ให้หมดเลยค่ะเราล้อมเอาไว้ก่อนอะไรที่มันจะทำให้อาการเพิ่มขึ้นเราต้องไม่เอาเข้านะคะเช่นถ้าเราเริ่มมีอาการเกี่ยวกับท้องแล้วเราต้องระวังเรื่องอาหารและอาหารที่มันเพิ่มไฟทำให้ไฟยิ่งเยอะทำให้ท้องยิ่งแน่นการกินที่ไม่เป็นเวลากินที่มันทำให้ร่างกายของเรายิ่งอาหารย่อยไม่ดีอะค่ะเราก็ต้องระวังเหล่านี้เราสามารถดูแลเขาเรียกว่าการล้อมนะคะสุดท้ายก็คือการรักษาค่ะพอคุณหมอจ่ายยาไปตอนแรกรุของเสียออกใช่ไหมคะแล้วก็ให้ยาล้อมบรรเทาอาการไม่ให้มัน ลุกลามป้องกันเขาเรียกป้องกันนะคะรุล้อมและพอมาหาหมอครั้งที่3เนี่ยคุณหมอจะเริ่มรักษาแล้วค่ะคือเริ่มเจาะลงไปมากยิ่งขึ้นว่าต้นเหตุเลยของอาการที่คุณเป็นเนี่ยมันมาจากอะไรมันคือการหาที่ต้นเหตุแล้วก็เริ่มไปรักษาที่ต้นเหตุอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอามาปรับใช้กับตัวเองก็คือการที่เราต้องดูแลระบบต่างๆของเราให้ดีนั่นเองค่ะไม่ต้องรอให้เป็นอาการปลายแต่ว่าเราดูแลตัวเองเคลียร์ของเสียออกอาการต่างๆก็จะไม่ปะทุบานปลายออกมาอันนี้ก็เป็น3ข้อนะคะที่คุณหมอแผนไทยใช้ในการรักษาเราแล้วเราก็สามารถนำหลักการนี้มาใช้ในการดูแลรักษาอาการต้นของตัวเองได้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะลองนำไปปรับใช้กับตัวเองดูค่ะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีข้อมูลอะไรดีมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ยังลาไปก่อนค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยสวัสดีค่ะ